ำๆเนาะคลายเครียดนะมันจะมีอยู่2คลิปนะ เหลือ12นาทีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอจะ อีก2นาที จะไปเอาเสื้อมาให้ป้าชนาดูนะคะเสื้อที่เอทำไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องมาที่งานที่ทำเสร็จแล้วนะคะ งานที่เอทำนี่นะคะจะเป็นงานผ้าลินินนะคะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะนี้ก็ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนนะคะว่า ทำไมเวลาทำงานเราถึงใส่แมสทำงานนะคะซึ่ง บอกเลยว่าผ้าพวกนี้มันจะมีเคมี ค่อนข้างเยอะนะคะเวลาเราทำงานนะคะเราต้องปกป้องตัวเองโดยการใส่แมสนะคะเพราะว่าถ้าคนแพ้เคมีหรือว่าแพ้ฝุ่นนะคะ ขนาดเอสอยู่กับฝุ่นตลอดนะยังไม่กล้าเปิดแมสเลยนะคะ เวลาเราพูดอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะเข้าไปในจมูกเราด้วยนะคะ น้องแพนจะไปแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป มาดูชุดสวยพี่เอสก่อนเดี๋ยวทำชิ้นนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวจะไปเอาชุดสวยมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำอะไรนะคะ แต่ตอนทำมันก็ เหมือนดูเหมือนฝุ่นมันไม่เยอะนะแต่ถ้าคนแพ้ฝุ่นนะมันจะคันแบบว่าตามหน้าเลยนะคะตามตัวเลยนะคะ พี่พิมพ์บอกว่าป้าควรจำไม่ได้ว่า อยู่ช่วงไหน ถ้าจับโทรศัพท์เจอ ก็โดดเข้าเอง <laughs> ก็เดินเข้าเลยพี่เก๋สวัสดีค่ะแก้วแก้วดีจ้า เดี๋ยวจะเอางานที่เย็บเสร็จแล้วมาให้ดูนะคะ สภาพหน้าคนทำงานนะพี่เก๋สาวห้างนะคะสาวห้างนะพี่เก๋ อดีตสาวห้างนะเดี๋ยวจะไปเอางานมาให้ดูนะคะ เหลือ10 นาทีสุดท้ายนะทุกคนนะ ร้อนมากเลยวันนี้ร้อน จริงๆเดี๋ยวเอ็ดยกอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนนะ โอ้ยยกขากล้องก่อน มัน ตรงนี้มันไม่ค่อยมีไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ เบาเสียงนิดนึงค่ะ จะให้ดูงานตัวนี้นะคะ งานที่เอสทำไว้ไออุ่นมาสวัสดีแม่แก้วก่อนเร็ว นี่มาข้างหน้ามาข้างหน้า สวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ แม่แก้ว แม่แก้วป้าเก๋คุณป้าธนาป้าน้องนะคะ แล้วก็ป้าพิมพ์คุณยายสมควรนะคะเนาะ แล้วก็ใครอีกทุกคนเลยนะคะ ที่แวะเข้ามานะ ไปรับเด็กมา จะให้ดูเสื้อนะคะ งานเมื่อก่อนเนี่ยเอสขายนะคะ ขายที่ ตลาดนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มันจะ เป็นงาน อันนี้มันจะเป็นผ้ายืดเหมือนเสื้อกีฬาค่ะป้าชนาตัวนี้นะคะเอ๊ก็จะทำแบบ เป็นเสื้อแขนกุดนะ ก็จะกุ้นตรงข้างหลังด้วยนะคะ อันนี้จะเอาไปบริจาคให้กับน้องๆนะคะ ที่อยู่ ต่างจังหวัดทางภาคเหนือนะคะ เขาเรียกผ้าไมโครนะคะป้าชนาอันเนี้ย สำหรับ น้องแพนน่ะตัวใหญ่นะคะ มัน อันเนี้ยมันสำหรับแบบว่าตัวเล็กๆมันจะเป็นชุดแสกนะคะ จะเป็นลายนกอะไรแบบนี้ค่ะ คือ แบบนี้นะคะก็จะดีไซน์ออกมา อันนี้จะเป็นผ้าชีฟองค่ะ แล้วก็จะมีมัดโบ